สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันในเกม อะไรไม่รู้ที่รู้ๆแม่งโคตรสนุก วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ เฮ้ย โอ้เวลามันหยุดลง อ้าย มา ก็เริ่มเกมกันดีกว่านะครับ เกมนี้จะให้เรา คือมันจะเป็นแบบมันจะสุ่มฆาตกร ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันแหละนะ ใช่ ได้เวลาสนุกและสินะ มาดูกันว่าใครจะได้เป็นฆาตกรในวันนี้ อ้าวใครวะได้เป็นก็ไม่ใช่ดีกว่า ด่าน เกเจอ๋อนี่ไงเนี่ยไอชื่อแดงๆได้เป็นว้าว เนี่ยแน่นอนตัวโปรดผมตัวนี้ เริ่มเกมกันดีกว่า มา โอเค เริ่มเกมกันดีกว่า โอ้ว้าวนี่มันอย่างวะ เออลืมบอก ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรที่มันมาขัด ขอโทษมันเป็นเสียงพัดลมผมเองถ้ามีเสียงพัดลมเข้ามาก็ขอโทษนะครับ มาเริ่มกัน โอเคธง เราเราเราจะต้องรีบ ไก่ไก่กาไก่กา ธงธงต้องรีบติดธง เดี๋ยวไปสวรรค์แล้วต้องรีบ ต้องรีบ เอ้ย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 ธงธงอยู่ไหนธงหนูอยู่ไหนเอาธงมา เบลอ โอ้โอ้กินธงดีกว่า เพื่อนไม่ต้องสนใจครับได้กินธงอยู่เดียว ว้ายแซ่บ โอ้ อย่ามานี่มันอร่อยจริงๆเจอไม่มีอะไรครับ อ้าเออหนีดีกว่าอยากเรามาไอใจลูกผู้ชายไม่กลัวอยู่แล้ว เอ้ยแบลแบล แม่มา แม่ หิวธงอ่ะเออใครตายอ่ะ ธงเออธงอยู่ไหน เออ โอ้ไอ้เจ๊เก้ Holy moly fuck you bro what the fuck อ้าอ้า อ้าอ้าอ้าแม่จ๋า อ้าไอ้แม่งตีไก่จังวะ ไอ้ จอจี้ จิมมี่ต้องขอโทษนะเอาขอบคุณมากนะ โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ช่วยด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ ตาย โอ้เออเออจะตายแล้วเออ โอ้ยเกมค้างเวแล้ว เออเอาโอ้ยมันมาแล้ว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่แม่คนที่จะเอาดาบฟันแม่งเลย โอ้ยเดินติด ไม่ไม่นะบาเธอใครตาย นั่น เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าว ไปสวรรค์เรียบร้อย เออ เออเออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ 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 นอนแผ่ร้องแอนอนแผ่ร้องแอ เราทำอะไรวะ ไม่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 ให้มาขู่กี้ เออไม่ไหวแล้ว เออช่วยด้วย Dead I am dead I am dead เออเออเออโอ้ยส่องคนอื่นดีกว่า อืมโอ้ยใช้ได้ อืมอืมที่หน้าเราก็หล่อใช้ได้เนี่ย ไป หมดแล้วไปสวรรค์ มาม่าช่วยดูด้วยมาม่า มาม่าขอดูแบตแป๊บนึงมาม่าช่วยดูด้วย มาม่าหนูจะไปสวรรค์แล้ว มาม่า เออ ดมมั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 ม เออ เออนี่ ยู จี ซี ผมเท่ไหม โวฟาร์มฟาร์มจากอะไรวะลืมแล้วเออฟาร์มจากเดอะฟาร์มจากอีเวนต์ The Hunt เนี่ย โอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยผมเก็บผมเก็บ item มาแปดอันเนี่ย ไอได้แปดอันเนี่ยผมเก็บมาแปดอันได้แค่ได้แค่สองชิ้นเนี่ย แต่ก็เท่สวยด้วยชอบมากๆเออเออ What the เอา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 ดิเอาเอาเอาให้เป็นงงๆมา เอ๊ะดูคือปีศาจนักสกิบิตี้ ดูจะไล่กัดทุกคนดูจะกัดคอคน ผมผมพูดเล่นๆผมกัดใครไม่ได้หรอก เออผมกัดใครไม่ได้ โอ้ยเวลามันน้อยอะสองคนเวลามันมีน้อย เฮ้ยเราคือสัตว์ประหลาดขี้หมา อันนี้ไว้พุ่งโอเคทดสอบ โอ้ มาม่า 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 จะกินอยากกินหัว โอ้ไม่เออร้องไห้ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกินแม่งกันหมดเลยตกสะพาน ก็พูดได้ไงก็พูดได้ไง เอ้ย อาบ้า อยู่ไหนอยู่ไหน มามา ไม่กินไม่ มา fuck you เอ้ยเอ้ย อยู่ไหนวะอ้าวอ้าวหาย หายหมดเลย ว้ายอ้า จะไปไหน เฮ้ยขอกินหน่อยขอมัมหน่อย ขอมัมหน่อยครับ กระโดดไม่เอากระโดดไม่ได้อีกเออ ถ้าจบตอนนี้ผมก็จบคลิป แบตใกล้หมดอ่ะมา เนี่ยเล่นกันสองคนเวลามันน้อยอ่ะ เวลามันน้อยอ่ะมันจะเล่นไงวะ ไล่เกาะ โอ้ยกระโดดเกาะไม่ได้อีกแล้ว อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อนดิโอ้ยจบบ๊ายบาย